สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้มันก็มีรถแข่งรถซิ่งหลายคันที่จอดรวมๆกันพอดีเนาะแล้วก็ที่ผ่านมามีลูกค้าหลายคน ถามว่าที่อู่รับทำอะไรบ้าง แล้วก็รับติดกล่องซิ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะพามาดูเนาะว่ารถแต่ละคันเนี่ย ติดกล่องอะไรบ้างแล้วเป็นยังไงแข่งอะไรเนาะเดี๋ยวพามาดูข้างในนะคะ เอาคันแรกเป็นคันนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น Civic 3 ประตูเนาะ EG ก็เป็นรถแข่ง Gymkhana แล้วก็ circuit นะคะ แล้วก็กล่องที่ใช้ก็จะเป็น กล่องตัวนี้เลย Octane Max 4 นะคะของ ECU Shop ตัวนี้ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น B15B นะคะ ดูคร่าวๆเนาะ ถ้าสนใจก็สอบถามมาหลังไมค์ทักแชทมาในเพจได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น MR2 ตัวนี้ก็ เอาไว้ ขี่เล่นชิวๆนะคะ อันนี้รถของตัวเองเป็นกล่อง F-Con นะคะ รถ ยุค 90 เนาะ ตอนนี้ก็จะนิยมกันแบบว่าเป็นแบบสภาพเดิมทำเดิมที่สุด ก็จะสวยแบบเนียนๆคลีนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไป เอาคันนี้ก่อน คันนี้ก็จะเป็นรถ Toyota DX ของพี่ตู่นะคะ คันนี้ก็จะใช้แข่ง Gymkhana เป็นหลักนะคะ เครื่องยนต์ 4A 20 วาล์วเทอร์โบ กล่อง Octane S Plus นะคะของ ECU Shop เหมือนกัน อันนี้จะแนะนำคร่าวๆก่อนเนาะ ถ้าคันไหนอยากให้ดูเครื่องยนต์คันไหน รายละเอียด ลึกลงไปก็ถามมาแล้วเดี๋ยวจะเปิดแต่ละคันให้นะคะ อันนี้รถของเราเอง คันต่อมาก็จะเป็นคันนี้รถซิตี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของลูกค้าเป็นรถแข่งแรลลี่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ L15A นะคะ กล่อง Motec M800 นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม modify กันนะคะ ไว้แข่งงานต่อไป คันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Evolution นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถของลูกค้าอีกคันนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแข่งแรลลี่นะคะ เครื่องยนต์ 4G63 Turbo นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ใช้กล่อง Octane S นะคะ ของ ECU Shop เช่นกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นรถใช้งานบ้านๆนะคะ เป็น Honda Civic EG 3 ประตู Honda ก็ใช้กล่องOctane Max 4 ค่ะ อันนี้ใช้งานแบบว่าแรงๆแบบประหยัดนะคะ ก็จูนแบบใช้งานทั่วไป คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ B16A นะคะ กล่องก็จะเป็นกล่อง Octane Max 4 ไม่ได้ ใช้งานทุกวันแรงๆแบบประหยัด ก็จะเป็นกล่องตัวนี้นะคะ รถอาจจะเลอะหน่อยใช้งานทุกวัน ของเอ็มเอง แล้วมาดูอีกคันหนึ่งก็จะเป็นมิซูโคนะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะใช้เป็นแข่งแรลลี่นะคะคันนี้ลูกค้าก็เอามาให้ติดกล่อง Octane Max 4นะคะ นี่ ก็จะเป็นกล่อง ตัวนี้เลยนะคะ Octane Max 4ของ ECU Shop ค่ะ โดยส่วนมากที่อู่เราก็จะเป็นกล่องของ ECU Shop นะคะ ได้ทุกสเต็ป บอกมาได้เลย คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4G92NA นะคะ ด้านในก็จะเป็นของน้องที่อู่นะคะกำลังเริ่มโปรเจกต์ เด็กๆเริ่มตั้งแต่ต้นนะคะ ไปมาดูกัน แล้วมาดูอีกคันหนึ่งเป็นแจ๊สนะคะ เป็นโปรเจกต์ของเรา อะไรก็ครบหมดแล้ว แต่ยังไม่มีเวลาทำนะคะ เป็น Honda Jazz คืออุปกรณ์เครื่องพร้อม แต่ว่ายังไม่ได้ทำคันนี้โปรเจกต์ที่คิดไว้ก็คือจะทำแบบเป็นวิ่ง circuit แข่ง circuit นะคะ ให้ลูกค้าเช่านะคะ สนใจถามมาได้นะคะ ว่าแบบอยากเช่าแข่งแบบไม่ต้องเริ่มปั้นรถ ก็บอกเราได้ ตัวนี้เราจะทำให้แบบพร้อมแข่งเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน สนใจก็ทักมาที่เพจอู่ตู่_เอเชียนะคะ โทร 0840464544 นะคะ LINE ID ตู่เอเชียก็คือตามนี้นะคะ แล้วก็ใครอยากทราบรายละเอียดแต่ละคันลึกลงไปก็ ทักมาได้เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูแต่ละคันค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ